เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและวิดีโอ gameplay ของ Viking Wolves of Midgard นะครับ วิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายของผมแล้วนะ <laughs> ที่จะทำเกี่ยวกับเกมนี้ เพราะผมเล่นเกมจบไปแล้วหนึ่งรอบ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ New Game Plus นะครับผม แต่เอ่อพอตอนแรกผมเล่นจบเนี่ย ผมนึกว่ามันมีคำสั่งให้ continue ผมนึกว่ามันจะเหมือนแบบว่าให้เราท่องโลกได้อิสระเปล่าครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ทุกอย่างเนื้อเรื่องของเกมวนกลับมาเริ่มต้นใหม่ ในขณะที่ศัตรูเก่งกาจขึ้นนะครับผม ในขณะที่ New Game Plus เป็นยังไง New Game Plus จะลบข้อมูลอุปกรณ์ทุกชิ้น อาวุธชุดป้องกันอะไรทุกอย่างหมด เอ่อเหลือไว้แค่ stat อย่างเดียว เลเวลอย่างเดียวนะครับ แล้วจะศัตรูในโหมด New Game Plus จะยากขึ้น ของที่ drop ก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่ผมจะเล่นอยู่ใน Continue เอ่ออยู่ในโหมดเกมธรรมดาแล้วทำไมไม่ไป New Game Plus คำตอบก็คือผมเก็บบางอย่างไม่ครบครับ บางอย่างที่ว่านั้นคืออะไรเดี๋ยวจะเอาให้ดู ส่วน ชุดเกราะที่เห็นเมื่อสักครู่ที่เป็นชุดเกราะเหมือนกับชุดเพลิงเนี่ยนะ เสียใจมากที่สร้างมามันเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดในเกมที่หาซื้อได้จากร้านค้านะไม่รวมของ drop นะเนี่ยสังเกตว่าแดงเพลิงสวยงามมาก ผมก็เลยอยากอัดวิดีโอนี้ก่อนที่จะต้องลบมันทิ้งไปนะฮะ เพราะว่าพอเราเริ่มเกมต้นเริ่มต้นเกมใหม่เนี่ย ช่างตีเหล็กของเราจะ reset กลับมาหลังจากที่อัปเกรดร้านช่างตีเหล็กร้านทำอาวุธ มันจะมีอาวุธหน้าตาแปลกๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆถูกป่ะครับ และอาวุธที่ดีที่สุดในการเล่นรอบแรกของผมก็คือชุดเกราะไฟกับอาวุธไฟนั่นเอง แต่ stat ของอาวุธชุดใหม่ที่มาเนี่ยดีกว่าหมดเลยครับ ฟันดาบหนึ่งเป็นพันเกือบ สองพัน กันหมดแล้วนะฮะ อาวุธแทบทุกชนิดเลยนะครับ แรงกว่าเดิมหมด ในขณะที่หน้าตาโง่เง่าเต่าตุ่นกว่าเดิมครับ ถ้าผมกดสร้างขึ้นไปก็จะได้ดาบได้ขวานโง่ๆขึ้นมา ในขณะที่ชุดเกราะเทพๆของผมนี่ไร้ประโยชน์ตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอ่ออ่ะมีคนถามผมว่าคลาสนี้จุดเด่นคืออะไร อาวุธสองมือนะครับผม อาวุธสองมือเนี่ย อาวุธระยะประชิดในเกมเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างด้วยกัน นั่นก็คือขวานและดาบ และก็ค้อน จะมี stat ของอาวุธด้านขวามือโปรดสังเกตนะฮะ one hand one hand hammer ก็คือค้อนถือมือเดียว บรรทัดต่อมาเป็น damage จุดที่แตกต่างกันของอาวุธสามชนิดนี้อยู่ที่สามตัวล่างคือ speed critical chance แล้วก็ critical damage speed คือเราออกอาวุธได้เร็วแค่ไหน critical chance คือโอกาสเกิด critical บ่อยแค่ไหน และ critical damage คือ Damage เมื่อเกิด Critical มันจะรุนแรงแค่ไหน ส่วนไอ้ที่เป็นตัวสีเขียว Critical Chance กับ Life Steal สองอันนั้นเป็น option เสริมของอาวุธแต่ละอย่าง ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราตีสั่งตีดาบ สั่งตีอาวุธใหม่ขึ้นมา รวมไปถึงสล็อตด้วยนะครับ สล็อตสาม สามช่องนี่เยอะที่สุดแล้วที่เท่าที่ผมเคยเจอ ทีนี้ดาบขวานและค้อนต่างกันยังไง ขวานจะเป็นอาวุธที่มี critical damage สูงที่สุด ก็คือมีตัวคูณสูงที่สุดนะครับ ในขณะที่ดาบจะเป็นอาวุธที่มี speed สูงที่สุดในบรรดาอาวุธระยะประชิด ดาบจะออกดาบเร็วที่สุด ฟันเร็วที่สุด แล้วก็ค้อนจะเป็นอาวุธที่มี critical chance สูงที่สุด เพราะฉะนั้นการจะสร้างตัวละครสายถือดาบสองมือเนี่ย หรืออาวุธอาวุธระยะประชิดโดยรวมเนี่ย เพราะอาวุธระยะประชิดมันจะมีสามสายไหว้เทพเจ้าคนละตัวกัน ก็คือจะมีดาบโล่ ดาบใหญ่ แล้วก็ดาบคู่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการจะเน้นไปที่ค่าไหนระหว่างความเร็ว อัตราการเกิด critical หรือพลังโจมตีเมื่อเกิด critical แล้วแต่ชอบนะครับผม อย่างที่ผมลองดูก็ไม่มีผิดมีถูกหรอกมั้ง เพียงแต่ว่าส่วนตัวผมชอบให้เกิด critical บ่อยๆนะครับ อันนี้คือผมถือค้อนคู่โปรดสังเกต speed การฟัน ค่อนข้างแต่ช้าที่สุดนะในบรรดาอาวุธระยะประชิด พอผมเปลี่ยนเป็นดาบ เห็นไหมฮะ speed การฟันผิดกันแบบคนละเรื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อฟันเร็วไปแล้ว เน้นให้เกิดที่ critical บ่อยๆ หรือบางคนอาจจะชอบว่า เฮ้ย ผมมีวิธีทำให้มันเกิด critical อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวิดีโอตอนก่อน คือเดินอ้อมหลังศัตรูฟันจากข้างหลังอัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบแบบนั้นก็ไปเร่งเป็นขวานไปเลยครับ เป็นเอ่อ critical damage สูงสูงนะครับผมจากขวานซึ่งผมทำไว้เหมือนกัน ขวานไฟนะครับสองเล่ม อ่า นี่ ขวานไฟวุบวับวุบวับก็เร็วใช้ได้นะครับผม อัด critical แรงด้วยอะไรทำนองนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่ขาดเหลือสำหรับสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนั่นก็คือ trial นะครับ try Trials of God คือเป็น challenge อ่ะ เป็น challenge mode ดูจากตรงเนี้ยมันจะมีเทพเจ้าห้า ห้าองค์ แล้วก็จะมีความยากก็คือศัตรูจะมาเป็น wave เนี่ย อันนี้คือเลเวลสองเลเวลแปดเลเวลสิบสี่เลเวลยี่สิบ แล้วก็เลเวลยี่สิบหก ดูตรงด้านล่างนะครับ Trial of Loki แล้วบรรทัดล่างๆลงมาจะบอกเลเวลยี่สิบหก แน่นอนไล่จากง่ายไปหายาก ปัญหาก็คือไอ้ try พวกนี้มันจะแจกสแต้ม skill ฟรีห้าแต้มครับ ต่อหนึ่ง try นะ อันนี้ห้า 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 เบ็ดเสร็จรวม ยี่สิบห้า ทีนี้มันแจกตั้ง ยี่สิบห้า ถ้าผมข้ามไป New Game Plus เลย ยี่สิบ ยี่สิบห้า นี้จะศูนย์เปล่า เพราะฉะนั้นผมต้องเก็บอันเนี้ยให้ครบก่อนถึงจะไปได้ ผมถึงคิดว่าจะไปได้นะ แต่ทีนี้ว่า ถ้าตอนรอบก่อนหน้าก่อนที่ผมจะจบเกม ถ้าผมมาเก็บ trial พวกนี้โคตรง่ายเลย คือศัตรูทุกตัวเลเวลผมสูงไงมันจะด้อยเลย แต่พอผมมาเล่นต่อไปเล่นเกมจบน็อกไปรอบหนึ่งแล้วมาเริ่มต้นใหม่โดยไม่ New Game Plus ศัตรูแม่งเก่งตามครับ ผมไม่มีปัญญาเล่น trial พวกนี้แล้ว นอกเสียจากว่าผมจะเล่นเนื้อเรื่องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ด่านแบบสุดท้ายอ่ะ แล้วกลับมาเล่น trial พวกนี้ การอัตราการเก่งขึ้นมันน่าจะ เท่าเดิมเหมือนกับตอนผมเล่นจบรอบแรก พอจะเข้าใจกันไหมเนี่ย หวังว่าคงจะไม่งงนะ เลเวลที่ผม เล่นจนจบเกมดูด้านมุมบนซ้ายคือตอน สามสิบห้า ตอนนี้ผม สามสิบหก และมีเครื่องหมายบวกเล็กๆ นั่นคือหมายความว่า ผมสามารถไปอัพเป็น สามสิบเจ็ด ได้แล้วในตอนนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Sacrifice แล้วก็เลือก stat เหมือนเดิม ตอนนี้ผมเริ่มลังเลแล้ว เพราะจากการเล่น mission แรกๆไปศัตรูแม่งเก่งโหดมาก คือผมตีอาจจะแรงก็จริงแต่ศัตรูแม่งก็ ก็เก่งตามอ่ะ เออ ก็เลยไม่รู้แล้วว่า ควรจะเอาอะไรระหว่าง speed เอา damage หรือจะเอาเลือดดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ต้องมาลองดูกันนะ ว่าจะ เอายังไงกับชีวิตดีนะ <coughs> แล้วก็ ด้วยความที่เกมมันยากขึ้นมาก มัน <coughs> มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ในวิดีโอที่ผมทำบอกไว้ด้วยรู้สึกเป็นคุณซีโร่ซีโร่นะครับ บอกว่า ยากเหมือน Dark Souls มันก็เลยทำให้มีระบบสองอย่างที่ผมคิดขึ้นมาหนึ่งก็คือ ผมควรจะเลือกไหว้เทพเจ้าองค์ที่สองได้แล้ว เพราะอย่างที่ทุกคนรู้เทพเจ้าดาบคู่ก็คือโลกินะฮะ เข้ามาดูตรงเมนู gift นะครับ ผมอัพจนเต็มหมดแล้ว แล้วผมมี skill point เหลือตั้ง ยี่สิบ ผมควรจะไปเล่นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นผมอาจจะมองไปถึงเล่นเป็นตัวแท้งก็คือไทอาตัวนี้นะฮะ เป็นดาบกับโล่ เป็น เป็นเทพเจ้าที่ใช้ดาบโล่ หรือ สกาติที่เป็นเทพเจ้ายิงธนู หรือไปเล่นเป็นโอดิน ซึ่งเป็นเทพเจ้าของจอมเวท นะ มันอาจจะเหมาะสมกว่าก็ได้นะ เลือกทางใดทางหนึ่งให้ผมเล่นอะไรแบบนี้เป็นต้น กับ co-op จะกลายเป็นสิ่งที่ กึ่งกึ่งสำคัญและจำเป็นมาก เพราะมันยากมาก เลยอะยากจนรู้สึกว่า ถ้ามีเพื่อนมาเดินด้วยกันคงจะอุ่นใจดีมั้งนะ อะไรทำนองนี้นะ อันนี้เริ่มเริ่มเล่นใหม่นะ ในด่านด่านที่สองของเกมนะ สังเกตว่าหมายังเลเวลสามสิบกว่าเลยนะฮะ ผมเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ก็คือต้องมานั่งเก็บกันใหม่ ก็ปวดใจพอสมควรแต่ก็นะ เนี่ยโดนตีนิดเดียวไม่รู้เรื่องนะครับ เลือดเหลือครึ่งหลอดเรียบร้อย จะตายแล้วเรียบร้อย นี่อีกาโง่ๆศัตรูโง่ๆเลยนะ คือไม่คิดว่าจะแบบจะทำอะไรเราแบบนี้ได้นะ โอเคแต่ผมยังฟันแรงอยู่แหละอะไรทำนองนั้นเป็นต้น ก็ประมาณนี้นะครับให้เห็นภาพกันว่าเนี่ย ผมต้องฟันมันยับขนาดนี้ตั้งไม่รู้จะกี่ดาบปกติประมาณสองดาบผมก็เก็บศัตรูตัวนั้นๆได้แล้วนะ ก็ให้เห็นภาพกันประมาณนี้นะครับก็ ยิ่งตอกย้ำ สิ่งที่ผมคิดเอาไว้ว่าเออเกมมันดีจริงๆเกมมันคุ้มนะ พันเจ็ดร้อย โอเคอาจจะแพงไปหน่อยมีคนบอกผมว่าใน Steam คิดแค่เจ็ดร้อยเองก็นะ ถ้าจะเล่นก็เล่นบน Steam ก็ได้ครับรับรองว่าคุ้มคุ้มแน่นอนนะแต่ถ้าใครเล่นบนคอนโซลก็ ลองดูฮะว่างๆอาจจะได้เจอกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ